ทุก อ่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะถ้ามึงไม่เอาเชือกน่ะ
โอ้ พานเทอร์โบล่ะ
ป่วน
นะ
ป่วน
ป่วน
นี่
ถอดกลางครับอันนี้ถอดกลาง ขอบเต็มเปี้ยเลย
ถอดกลาง
ฮะ
ใจขึ้นมาไหม
เฮ้อ แค่เห็นก็เหนื่อยแล้ว
วิ่งไปไหนก็ลันลาลันลาลันลา
คู่ แหม มีอะไรถามสาวยาคู่สิคะ
เออมีอะไรถามสาวยากคู่เนาะ
แกเอาใส่ถุงนี่ให้ฉัน
สามร้อยนี่ถูกเจนี่บอกให้เพราะว่าแกสบายใจแกไม่
ไม่ดอก
นู่นน่ะโอ้โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
ดอกแล
โอ้ทีมงานเส้นเหล็กในมาแล้วครับ
หน่วยพิฆาตโลงขาด
นี่โอ้นี่โรงทานวัดหนองพวงจะมี
เนี่ย
ครับ
เต้ไม่ยอมไปเลยอ่า
เตรียมพร้อมมาแล้วครับครบก็เตรียมมาแล้ว สวัสดีครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่จากช่องทีมงานพรานหม่องแล้วก็พานพึ่งพง แล้วก็พานเทอร์โบครับมาเอาผึ้งหลวงที่โรงเรียนสารสาสน์ครับ
มีการสังคมบริการสังคมบอกเขา
การบริการสังคมครับ
ตรงไหนเรา search ไป
โอ้ขาวดีไหมเนี่ย รังขาวดีไหม
ขยอขยเยนะครับ
รังขาวดีเนาะ เต็มไหมตัว
เที่ยวสองเลย
เที่ยวสอง
ไม้น้อยไหมนี่ ไม้น้อยใช่ไหมนี่นี่เหลานี่ถ้าแทงทะลุปุ๊บให้เป็นตัดก็ให้มันลอยไม้ลงมาเลยก็ได้ที่
นี่เดี๋ยวลองแผนครับ
ดีๆเด้อเวลามันกระชาก
นี่คนหนึ่งแย่คนหนึ่งตัดครับ
อ่ะ
ค่อยๆซอยทีละหน่อยนะ
อ่ะโอเค ถึงยัง
อ่ะจะ save ไว้ให้
เออ save ไว้ครับ save ไว้
ได้ยังโอเคยัง ไม่เวลามันน้ำหนักมันลงมันจะกระชาก
อืมใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวกระตุกลงเนาะ
เออ กระตุกลงหรือเปล่าวะมันลอยกว่าโลนี่
แกนออกลูกจัน ออกก้อน
เอ้าอ่ามันก็ไม่บอกถอย
เฮ้ยไม้ไม้
ระวังไม้พี่
อันนี้เอาลูกมันออกเนี่ย
ต้องเอาแผ่น
เออโอ้ถอยมา เอาแผ่นเอาก่อน
ทำไมตอบไม่ดีเลย
ได้อะไรมาฮะ
เอาโบกระเป๋า
ใส่ย่าม
ใส่ย่ามไว้ไหนย่าม ใส่ย่าม เอาหยิบใส่หยิบใส่มีถุงมือหยิบใส่ใส่ข้างใน อ่าหยิบใส่ไว้นะ เออใส่ใส่ไม่ต้องไปจับตัวมัน
เฮ้ยมานี่งออกมาก่อนเดี๋ยวกูจะลองออกแบบจะเสียบไปกลางแล้วก็ให้ชึดมาเลยให้มันรูดลงมาหาเรา
อืมเอาอย่างนั้นเลยเอาถอย
มาเฮ้ยไปมาก่อน
อ่ะ
ที่ทำไหมพ่อใหญ่
ไม่ช่ำหรอกเดี๋ยวจะค่อยเท
ทำทำทำ
ทำจานทำไม่เหลือทำ
ทำไหม
เสียบปุ๊บไปทำนั่นนี่
ไม่ไอเราก็ปาดให้แหลมๆดินาย
เดี๋ยวสักครู่อย่าใจร้อนสิ
อ่า
ใจอยากจะบินออกไปเอาเลยนี่
<laughs> กระโดดลงออกไปเลย
เออ
โดนขึ้นไป
อ้าวเป็นไงครับสนุกไหมครับ โอ้โห
วันเดอ
พานเทอร์โบครับ นะไหน โอ้ได้ลังด้วยโอ้
นายต้องเรียน
เอาไว้ไว้อย่าไปจับมันปล่อยมันเละ เอาไว้ระวังมีมันมีตัวนะเนี่ย พบเราก็เอาแค่เป็นควันนะครับไม่ถึงขนาดครับไฟลุกไฟอะไรนะครับเนี่ยเป็นควันอย่างดีเลยครับ
อันนี้เขาเรียก
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศนครราชสีมาครับบนชั้นเจ็ดนะครับ
พึ่ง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 เออพึ่งพึ่งมันไม่เข้าหรอกนายมันจะร่วงไม่ต้องไม่ต้อง เอานายปาดได้เลยแตะเลยเดี๋ยวมันลงปุ๊บละ
รอดูผลงานครับน้ำหวานเนี่ยพานเขาบอกว่าเต็มลังครับ
เออ
หัวใหญ่อุปุเลยครับน้ำหวาน
ยกปุ๊
ไม่โต๊ะ
เดี๋ยว เออเขย่า
โอ้โหสวยงามถอย
ปล่อยลง
ไปรับนู่น
ถึงข้างล่างไหมก็ไม่ถึงหรอกคนนั้นนั่งอยู่
เอานายเดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่เหนื่อยไป มันมี
เดี๋ยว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 เพิ่งเพิ่ง
โน่นนะ แองเป็นคนตัด พานพึ่งพงเป็นคนลองพานเต้ย รอส่งของ สลับกันไปสลับกันมาอยู่นี่ครับ พานเทอร์โบล่ะ
ป่วน
นะ
ป่วน
ป่วน <laughs> โอ้โห โอ้ แผ่นใหญ่ดีว่ะ เข่าไหมน่ะ
เขานะแบ่งแบ่งแบ่ง
หย่อนลงไปใหญ่ปล่อยดู ปล่อยเลย ปล่อยลงดู
ไอ้เดี๋ยวเอาพยายามไอ้ประคองไว้
ปล่อยมาปล่อยมาปล่อยเลยเอาลงเลย
ปล่อยปล่อยปล่อย
เอาเอาเอา
ลงเลย เอาลงเลย ปล่อยเลยพ่อใหญ่ปล่อยเลย
อ๋อแทงเอาเลยครับ
เอาได้ยัง
เอาละดู โอ้โห นี่เอาถอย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 เลย นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ถึงหรอกต้องลง
หึ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งใจร้อน
เอาอะไรป๋า
เดี๋ยวจะกล้าไปพ่อใหญ่
ขึ้นลิฟต์เลย
ลงลิฟต์เดี๋ยวจะกล้าไป
ลงลิฟต์เลยมันใหญ่โพดไง
ใครลงลิฟต์ไม่เป็น
กูนี่แหละแย่ขนาดกูเยี่ยมคนป่วยโรงพยาบาลท่านแปดยังเดินเลย เคยไอ้
เดี๋ยวลงไปเอาตอนนี้หัวน้ำมัน ใหญ่ครับต้องไปเอาโบอย่าเพิ่งไปจิ้มเล่นนะ
เออไม่ต้องกลัวผึ้งดูดน้ำหรอก
นะ
บางคนก็บอกผึ้งเนี่ยดูดน้ำหมดแล้ว
มันดูได้ปะ
อู้ หาว่าไปเคยดูดดอก
อ่าถอด
โอ้
ถอดให้พาดใส่หัวไว้ก่อน
มีใครบูชาได้มีใครเข้ามาแล้ว
แล้วเราเอาหัวน้ำ ฮะ
มีใครเข้ามาแล้ว
อืม
เป็นไงลูกพี่ ดีดีไหม
นี่
จานน้ำนี่แกงดู
ต่อไปเราก็จะมาเอาน้ำหวานนะครับ ต้องสอยเอาครับ นี่วิธีสอยน้ำหวานครับ มาดูวินาที
เดี๋ยว
ตัดน้ำหวานนะครับ
จานจะทำอะไร นี่ก่อน
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่กอดเอวกอดเอวอย่าทำเล่นอย่าทำเล่นเวลามันลงปุ๊บมันปุ๊บเลยนะ มันกระชากเลยนะ
อ่า
โอ้โหจะจับเชือกไว้
ดึงเชือกไปเด้อพันหมองเด้อ
เออ
เอาหนึ่งสองสามนายพันหมองเตรียมพร้อม
อ๋อ
เอา
ปุ๊ก
อ่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะถ้ามึงไม่เอาเชือกนะ
เออ อ่า
เออโอ้หนักครับ
เรียบร้อยเลยแหละ
ไปเชือกเอา
จับเชือกจับเชือกดึงเชือกขึ้นนะ
เออนี่ครับประสบการณ์สอนให้รู้ว่า
ถอยไปพี่ถอยพี่ถอยพี่
อย่าประมาท เฮ้ยถอยมาไม่
ถอยถอยก่อนถอยก่อน
หมดแล้วครับเกลี้ยงแล้วรับลัง
เดี๋ยวเด้อ อ่ะ
โอ้โห ออกเกลี้ยงเลยครับ โอ้
โอ้ยเชือกลาก
โห โบมายกดิลองยกดิตอดไหมตอดมือไหม
หมดแล้ว
อ่ะลองยกดิ
ระวังต่อย
หนักไหม
หนัก
โอ้ เฮ้ยอย่ายกกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน มันจะออกมาจากถุงเดี๋ยวพ่อดูก่อน โอ้โห มันไปอยู่ห้อยอยู่ได้ไงน้ำหนักขนาดนี้
จานเอาไม้ก่อนเก็บเลย
เออเออช้ำช้ำวางก่อนพอ ปิดหน้าต่างยังปิดปั๊บปิดหน้าต่างยัง ปิดหน้าต่างไว้ดึงเด้อ อ่าเรียบร้อยหนึ่งลังแล้วครับเดี๋ยวต่อไปลังต่อไปครับ
ไปเข้าไปเอาเนี่ย ติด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 
อ้าวตอนนี้ก็เป็นลังที่สองแล้วนะครับ
จานแม่นะ
ของ ลังที่สองเป็นไงครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ที่เก็บของ ลากลากไหม โอ้ น้ำหวานมีไหม
นี่นี่
ถอดกลางครับอันนี้ถอดกลาง ขอบเต็มเปี้ยเลย
ถอดกลาง ถอดมืออุ้ยถอด
โอ้
อ๋อ กำลังขมักเขม้น
โอ้ เฮ้ย บินเข้ามาแล้วเว้ยโบ
หน้ากากเด้อ คู่สักคู่ เออตอมหูเลยเด้อเทอร์โบใส่หน้ากาก
ไปไม่มีหน้ากากเลยถอยก่อนไหม
ถอยออกไปด้านนอก
อืม ถอยก่อนโบ
ไปนะ
มันออกเข้ามาแล้ว
นี่นะ
โบถอยเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  เออเดินดีดี
อะไรนะคะ
อ่าถอดหน้ากาก ออกมาก่อน เป็นไงครับ
ครับ
ร้อนไหมครับ
นาที
เฮ้ยดึงถอยหลังมันนิดนึงเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอาละครับโอ้โหดูผลงานครับ
เนี่ย
โอ้โห โอ้โหน้ำหนักได้ไหมป๋าลังนี่
น้ำมันนี่
น้ำหนักน้ำหนักลัง
น้ำกลาง
หมดไหม
ไม่เหลือ
นี่สุดยอดครับทีมงาน เสี้ยนเหล็กใน โอ้ หัวหน้า ของแท้ครับ
กล้องเป็นไรมัน
ผู้ช่วยก็ห่วงกล้องครับตอนนี้ครับ
จานเอาฝากถือด้วย ถือด้วยเออเอา
มาแล้วครับโอ้โหดูผลงานนะครับ โอ้ โห ก้อนนี้ก็ หวานเน้นๆครับ อ่าเดี๋ยวเรา เสร็จนี่ก็ต่ออีกสองรังครับ ไป ไม่บัง รังหนึ่งตรงนี้ อีกรังหนึ่งอยู่ทิศนี้ เนี่ย โอเค สองรัง โอ้ลงมาแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มบางจากครับ ปั๊มบางจาก บอกเจ้าที่ ผึ้งมันจะมากวนครับ
ประมาณไม่เกินห้าทีเดียวก็เสร็จ
นะครับตอนนี้พานเต้ยกับพานจะ ดูเข้าขึ้นไปนี่อยู่ครับ เดี๋ยวรอชมผลงานครับโอ้โหตัวเพี้ยวเลยครับบินว่อนเลยครับ ปั๊มบางจากหน้าแลนด์เฮาส์ครับ โคราชครับ นะมองไม่เห็นครับข้างใน โน่นลงมาแล้วครับ โอเคครับทิ้งครบลงมาแล้ว ดับเรียบร้อย เป็นไงเต้
อะไรพี่
เขาท่าไหม
ขึ้นเก่า
ฮะ
เก่า
ล้างเก่าเนี่ย อ๋อ
ไงพักพัก ใจขึ้นมาไหมล่ะพี่มอง
ฮะ
ใจขึ้นมาไหม
เฮ้อ แค่เห็นก็เหนื่อยแล้ว
อะไรนะ
แค่เห็นก็เหนื่อยแล้ว เป็นไงผลงานคือไหม
แดง
แดงนะ แดง สองลังเลยนะ
โอ้
ลังมันแดงครับลังเก่าแล้ว ลังมันน้อยลังแดง
นะ
อันนี้อันนี้ลังแดงเลยนี่
ไม่รู้ประมาณโลเจ็ด
เที่ยวสองพี่
ไม่ถึงยังไง เกี่ยวตัวก็ดับ
ทำไมฮะ
เกี่ยวตัวก็ดับ
ฮะ
เจ๊ไปซื้อนี่
อะไร
ว่าจะซื้อไปดองยาไงน้อง
ตรงนั้นนี่
ลดให้หน่อยก็ไม่ได้
ลดกว่านี้ไม่ได้เลยครับเพราะว่าถ้าผมไปขายเนี่ยผมไม่ที่ส่งเนี่ยผมส่งได้ในห้าร้อยเนี่ย
ได้เป็นขวดเลยนะนี่
ของผมเป็นเพจใหญ่คือถ้าประกาศห้าร้อยหกร้อยนี่
เอาตัวออกให้หน่อยกลัว
เอาตัวออกให้หน่อยเอาเอาตัวออกให้เจ๊ 300ขายแกเจ๊ไปทำยา
ก็อย่าจับเลยมือ
มือเห็นก็เปื้อนมือเต้ยไม่เปื้อนเอาออก
<laughs>
บ่เหลือแหละจับเล็ก
เลย
เออแกดูดูดินะฮะ
เนาะ
ผูกปากมันไว้ให้ก็ได้มันจะออกมือ
เออพูดปาก
ผูกปาก
เว้ยมันมาตอดแกดอก
ไม่ต่อเดียวครับ
พี่ไอ้พวกนี้ว่า
เออ
ไม่แต่ไปจับตูดมัน
ไงใส่ถุงแยกต่างหากไม่ต้องใส่ไปหรอกเดี๋ยวเละ
โอ้มันเจอสาวยาคู่มันก็กลัวแล้ว
มันไม่ได้หรอก
เนี่ยมีอะไรถามสาวยาคู่
เพราะว่าสาวยาคู่ไปไหนก็ลันลาลันลาลันลา
เออ มีอะไรถามสาวยาคู่สิคะ
เออมีอะไรถามสาวยาคู่เนาะ
แกเอาใส่ถุงนี่ให้ฉันเลย
สามร้อยนี่ถูกเจ๊นี่บอกให้เพราะว่าแกสบายใจแกไม่
ล่างพี่
เออ
ไม่ดอกจะไปดองยาน้องสาวไม่ค่อยสบาย
กลับไปก่อนน้องอ่ะ
เออก็นั่นแหละกันย้อนไม่สบายถึงขายให้ไงเพราะว่าถ้าผมไปขายผมขายได้ห้าร้อยเพราะมันเป็นเพจใหญ่
เออ
มันอันนี้มันซ่อนได้ไหมหนู
ได้ที
ไม่มีถุงใหญ่ซ่อนในแกนี่
อันนี้ก่อนซ่อนนี้ก่อนมันจะได้ไม่ร่วง
เออไม่มีถุงพลาสติกซ่อนในแกอีกนี่
แถมแถมไปด้วยอ่ะ
อันนี้เขาแถมพร้อมเลยเขาใจดีนะ
ขอบคุณมากมากค่ะ
เออไม่มีถุงพลาสติกแถมใส่ใส่ซ่อนในแกจังหน่อยดีๆเดี๋ยวเผื่อแกไป
ใส่นี่ก็ได้ใส่ถุงนี่ก็ได้ มันไม่นั่นดอกเดี๋ยวแกไปเปิดมันก็ออกเองมันไม่ต่อยแกดอก
รถกลางทาง
กลัว
นี่จานจานต้อนถุงให้แกก่อนนู่น
นั่นไงนั่นไง
เออ
อืมซ่อนนี่
น้องเอามาแล้ว
แกจะกลัวอะไรแกมีเลตเลตโตซิลัส
เออ
กลัว
นั่นน่ะสามร้อยน่ะถูก
ยังไม่อยากมีตังค์เอาน้องเอานี่รับให้ถูก
เออเนี่ยครับสดๆเอออ้าวไม่ออกแน่นอน
แต่ว่าไอ้พวกไอ้ใส่ถังมาแกจะไปเที่ยวถามซื้อมันนั่นนะมึงปลอมที่บอก
เอออันนี้แท้เนี่ยแท้ไม่แท้ดู
ใช่
แท้ไหม
ใส่ถังใส่ถังมาแล้วยกหัวขายแกนั่นก็ปลอมน่ะนี่บอกให้
นี่แท้ไหมจาน
ปลอม
ฮะ พร้อมนี่
เออ
<laughs>
เพราะว่าน้องสาวมันไม่ค่อยมันไม่สบาย หาหมอทุกเดือน ไปดองยาให้เขาโอ้ยแล้วพี่จะกล้าเอาออกไหมเนี่ย
อืมดีครับดีครับ
เอา
เฮ้ย
แต่ถุงมือยางครับ
เอาได้เลยพี่มันไม่ทำอะไรหรอก
แต่ถุงมือยางที่ว่ามีใส่
เนี่ย ก็ชอดซองหมอก็ได้จ้ะ
เอาช้อนตักเอาก็ได้
ไม่ก็ยิบ
ปีกันเปียกแล้วปีไม่ขึ้นดอก อ้าว
ลันล่าลันลากลัวอะไรแก
คลิปนี้ก็ขอจบการ ถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็ ฝากกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวมีรังอื่นเดี๋ยวถ่ายมาเรื่อยๆครับ มีกิจกรรมก็จะถ่ายมาใหม่ครับ เรียบร้อยภารกิจล่าผึ้ง
โอ้นี่ค่าเกษียณนะ เฉพาะแค่เงินเกษียณในประกันสังคมนะประมาณสองแสนกว่า
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับทีมงานพรานหม่องยองกระเย ทีมงานเสี้ยนเหล็กใน <laughs> เสร็จภารกิจ
ครับผมครับผมครับ
ไปไปโอเคครับป๋าขอบคุณครับ
ไปโอเคพรานหม่องครับผม
ครับ นู่นน่ะ โอ้ โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
ดอกแหล่